บอกเขาว่าฉันอยู่
โอ้
ฉันอยู่มานานเลยไล่
เคี่ยวมะพร้าวนะครับ เคี่ยวมะพร้าว
เต็มเงินเต็มเมียฉันหนังไม่วันนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดุหุนนะครับ เอฟ ซี นู่นนี่ มาคอยชมครับว่าเราทำอะไรกันที่โรงเรียนโอ้อยากดับเราก็ อ๋อได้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  นู่นนู่นนู่นครับ เอฟ ซี นี่เรามาขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าว อ่า นี่ นู่นนะครับ อือหือร่วมมือกัน อ่านวันเด็กแห่งชาตินะครับพรุ่งนี้ครับอ่านวันเด็กก็วันนี้ก็มา อ่าขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวก็แล้วก็มาขายกันพรุ่งนี้ครับงานวันเด็กนะครับ อันนี้ทำอะไรนี่จ๊ะมัน นี่
ไก่ทอด
โอ้ไก่ทอดนะครับ เอฟ ซี อันนี้ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ อ่าขายในวันพรุ่งนี้นะครับงานวันเด็กครับ เอฟ ซี นี่ขายในวันเด็กนี่ครับ ดักอยู่นะครับนี่ ครับ ครับนี่ตอนนี้ก็ทีมงานก็โอ้โหลิดเปล่าลิดมะพร้าวกันอยู่นะครับปอกมะพร้าว ขายขนมจากครับ เอฟ ซี นี่ขายขนมจาก มะพร้าวก็นู่น โอ้โหนะครับชาวบ้านอยู่ด้านในนะครับเต็มหมดเลยครับ ด้านในเต็มหมดเลยนะครับ นะครับ เบาๆครับเบาๆโอ้โหปอกไม่ต้องใช้มีดเลยครับวันนี้ไม่ต้องใช้มีดเลย ใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะครับ ฝีมือล้วนๆเลย นี่วิธีป่าเปล่านะ ป่าเปล่าย้ายน้ำออก <laughs> น้ำไม่ออกแต่หมดเลยนะครับ เอฟ ซี หมดเลยนะ
มาตัดแล้ว ต้องหลังตัวมันอยู่
เฮ้ย อะไรนะ ไหนเอาได้วะ นี่ครับตอนนี้ก็ชุมชนบ้านดูนนะครับ เอฟ ซี นี่ครับชุมชนบ้านดูนก็มาเตรียมมาห่อขนมครับขนมจากขายครับ เอฟ ซี ขนมจากขายนี่ขายในวัน โรงเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ
มาเที่ยวอันมัน
อ่า โอ้ใครที่อยู่ไกลๆก็มาเที่ยวได้นะครับพรุ่งนี้นะครับมาช่วยอุดหนุนกัน มาช่วยอุดหนุนกันขนมจากกัน มีมีแกงเนื้อด้วยขนมจากด้วยโอ้มีครบหมดเลยครับนี่ดูชาวบ้านเขาร่วมไม้ร่วมมือกันดีมากๆครับ เอฟ ซี นู่นนะครับ โอ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกลุ่มนี้อีก โอ้อันนี้ก็ทำอะไรนี่ อันอันนี้ก็ทำอะไรอ่ะฮะอ๋อขวัญบัวหอมเจียว ขิง นั่นเนอะ โอ้นกขิง มีครบหมดเลย นี่หัวหอม โยทำอะไร หัวเทียมเหรอทำอะไรอ่ะ ออกไก่ทอดอะไรพรุ่งนี้นะโอเคพรุ่งนี้นี่เตรียมไก่ทอดพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ที่นี่อีกนะครับ โอ้นี่ก็หัวหอมนะครับหัวหอม ครับไปจากขนาดนี้เลยนะครับสีนี่ครับชาวบ้านเขามากันเต็มเลยครับมาช่วยกันนะครับนู่น ครับตอนนี้ก็กำลังตั้งเลย อันนี้ทำอะไรที่ตั้ง
วันวัน
อ๋อ
ตั้งใจนุ่นปิดจากก่อนก็ได้
พี่ได้ก่อนเนอะโอ้พรุ่งนี้ขายของกันนะครับขายของโรงเรียนงานวันเด็กครับพี่ซี นี่ครับงานเด็กนี่ของเยอะเยอะโอ้โห กับตั้งน้ำกันมีครบหมดเลยนะครับ อ๋อทีมงานก็กำลังขูดมะพร้าวกันอยู่นะครับ อืม มามาไว้ได้แล้วโอ้ป้านจริงได้บอบอมาไล่ไล่เมื่อนะว่ากินมากินน้ำปลามาคืนนี้จัดเต็ม <laughs> นี่ครับต่อก็ตอนนี้กำลังซาวอยู่นะครับโอ้นี่ครับ
อะไรเกียร์
ไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่เห็นบอกสูตรหาดใหญ่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาก็ได้เลยนะครับที่โรงเรียนบ้านนูนนะครับ เอฟ ซี ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยเหรอ โอ้เจ็ดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยครับ เอฟ ซี เจ็ดโมงเช้าแต่วันนี้ขนมจากกำลังขายกันแล้วนะครับ กำลังขายกันแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้สิบสองวันศุกร์กับ ไหน ไหนดูขนมจากก่อนว่าห่อใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โห พอดีไหมโอ้เนื้อพอดีเลย โอ้โหเนื้อ เนื้อแบบน่าทานมากๆเลยครับ เอฟ ซี นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาได้มาก็ได้เลยนะครับมาก็ได้เลยนู่นดาเลี้ยง นู่นดาเลี้ยงวันนี้
การทำขนมจากวิธีที่ร้อยแปด
พิธีที่ร้อยแปดพันเก้า
กับชุมชนบ้านดุหุนนะครับ เขานี้เป็นเขาเจ็ดยอด ประชากรทั้งหมดก็พันกว่าคน บ้านเรือนมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกว่าครัวเรือน ชาวบ้าน อาชีพเขาจะ ทำสวน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมงแค่สามเปอร์เซ็นต์เองนะครับท่านผู้ชม อยู่ไม่ไกลจากทะเลครับ ทะเลก็ ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าจะถึงทะเล ตอนเย็นๆชาวบ้านก็จะ ออกไป หาปูหาปลา มาทำอาหารกันนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกับทะเลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศข้างในกันต่อนะครับว่า ชาวบ้านเขา เตรียมพร้อมยังไงกันบ้าง งานในวันพรุ่งนี้นะครับ งานวันเด็ก แห่งชาติสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับจุดนี้ศูนย์เด็กเล็กนะครับนะครับอาคารศูนย์เด็กเล็กบ้านดุหุนนะครับอันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนครับอยู่ในโรงเรียน นะครับโรงเรียนอยู่จุดนู้นนะครับ แต่โรงฮานฮานก็อยู่ ในฮานก็เนี่ยครับมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ เจียวหัวหอมหอมเจียว ครับอันนี้กำลังเจียวหัวหอมเจียวครับทอดไข่ทอดทอดไก่พรุ่งนี้ครับ ใส่น้ำตาลโอ้กระทะใหญ่ครับเมนูทำกระทะใหญ่อยู่ หอมแล้วนะครับโอ้โหหอมแล้ว ตาตาตากวนหมดแรง ครับสวัสดีครับผม กับเรานะครับ โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูนี่กับผอ โอ้
ฉันอยู่มานานเลยไล่รู้ไหมล่ะ
เกี่ยวมะพร้าวนะครับ เกี่ยวมะพร้าว
เต็มเงินเต็มเมียฉันว่าไม่อ่อนเย็น
ทำไมเหมือนกันนะปอนะ
ไม่อ่อนแน่นอนพบ
นั่นนะ
นี่โยมานาราโยกอลิโยกังบนโยฉันโยมาสิบแปดปีแล้ว
นั่นนะเห็นไหมมานี่ก็ได้โลเลย อ่าอ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวนะ
อ่อนไปปอนี่ใจ โยมาถึงอายุรัดการสร้างมาปี ไปเดี๋ยวนี้เนี่ยบอกก็โยนมานี่
เออ
อะไรคะมาไทยอ่อนไปเกมาเตย ใช่ เออเดี๋ยวเหลือก็อะไรก็อ่านเนี่ยฉันถึงไม่อ่านเนี่ย ได้ก็แม่พันนะ
จากย้ายบูดนะครับนี่ครับเสีย กวนครับ ครับ บ้านดุหุนเนี่ยมาครับ กำลังกวนกันอยู่นะครับกวนให้ให้เดี๋ยวกวนให้เนื้อมันเหนียวเดี๋ยวให้ผสม ให้ผสมกันนะครับ แล้วก็เอาไปห่อเป็นขนมจากนะครับ อันนี้กำลังทอด แดงครับมีน้ำตาลแดงด้วยนะครับ ใส่น้ำตาลแดง อะไร
เอาละไข่แหน่นั่นน่าตีหมายป้ายนั่นโต ไม่รู้จะดูมันแดงมันเต็มหมอ
น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลขาวน้ำตาลแดงครับ ผสมกันแล้วก็กวนให้ มะพร้าว กวนให้มันเข้ากันนะครับเกลือ ก็เป็นนี่ครับ จะได้เนื้อ อ่าเนื้อขนมจากครับ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ไปย่าง
มามึงนั่นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ตอนนี้กุมารก็กำลัง
ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับการละเล่นของน้องๆหนูๆนะครับมากมายเลยกิจกรรมตอนกลางวัน ทั้งบอลเล่ และก็การขายของกิจกรรมบนเวทีของน้องๆหนูๆนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ